ต้องยอมรับว่าโดนัลด์ ทรัมป์ไม่ธรรมดาทีเดียวที่สามารถกลับมาทวงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐได้สำเร็จอีกสมัยเป็นสมัยที่สองทำให้เขาได้รับการจดจำว่าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ได้ดำรงตำแหน่งครบสองสมัยแบบไม่ต่อเนื่อง โดนัลด์ ทรัมป์อายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว เขาเกิดในนครนิวยอร์กในครอบครัวที่บิดาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยมีบริษัทที่เขารับช่วงต่อจากบิดามาอีกทอดซึ่งปัจจุบันใช้ชื่อ Trump Organization ชีวิตของทรัมป์มีเป้าหมายชัดเจนในการเป็นนักธุรกิจ โดยหลังจากที่เขาเรียนที่มหาวิทยาลัยฟอร์ดแฮมเป็นเวลาสองปี เขาก็เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนธุรกิจวาร์ตันที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ที่ขณะนั้นเป็นหนึ่งในสถาบันเพียงไม่กี่แห่งที่สอนเรื่องการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ กระทั่งจบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จากนั้นก็ดำเนินชีวิตในแวดวงธุรกิจเรื่อยมา ก่อนจะขยายอิทธิพลให้แก่ตัวเองจนเป็นเจ้าพ่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งยังมีอาณาจักรธุรกิจบันเทิง และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็จากการเป็นเจ้าของเวทีประกวดนางงามระดับประเทศ รวมทั้งนางงามจักรวาลในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสิบห้า อย่างไรก็ตามชีวิตบางช่วงของเขาประสบปัญหาธุรกิจถึงขั้นถูกฟ้องล้มละลาย แต่ในที่สุดเขาก็สามารถฟื้นตัวได้ โดยมีรายงานจากการจัดอันดับมหาเศรษฐีของบลูมเบิร์กที่ว่าทรัพย์สินของเขาในปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ที่ สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยแรก หลังชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งในช่วงนั้นแม้จะถูกมองว่าเตรียมตัวมาน้อยในการลงเล่นการเมือง แต่ในความเป็นจริง ทรัมป์ได้แสดงความสนใจที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐมาก่อนหน้านั้นแล้วถึง สามสิบ ปี อย่างไรก็ตามในการชิงชัยเพื่อรักษาตำแหน่งไว้เป็นสมัยที่สองในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ เขาได้พ่ายแพ้แก่ประธานาธิบดีโจไบเดน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้ถึงทุกวันนี้ และเชื่อมั่นว่าตัวเขานั้นถูกโกง และในระหว่างการรณรงค์หาเสียงครั้งนี้ก็เช่นกัน เขาได้ประกาศอยู่เสมอว่าการที่เขาจะพ่ายการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ ก็มีเพียงเหตุผลเดียวคือถูกโกงเท่านั้น ในช่วงเวลาที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยแรก เขาได้ผลักดันนโยบายสำคัญหลายประการ เช่นการลดภาษีครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด การยกเลิกและแก้ไขข้อตกลงทางการค้าต่างประเทศหลายฉบับ เช่นข้อตกลงนาฟตา และการเจรจาข้อตกลงทางการค้ากับจีน การสร้างกำแพงกั้นพรมแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก เพื่อควบคุมการอพยพอย่างผิดกฎหมาย นโยบายต่างประเทศของเขามุ่งเน้นการลดบทบาทของสหรัฐในข้อตกลงระหว่างประเทศ เช่นข้อตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการถอนตัวจากข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่าน แต่เขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับเรื่องการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการสนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง ส่วนการกลับมาครั้งนี้ เขาได้ประกาศสานต่อนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน พร้อมเสนอนโยบายที่แข็งกร้าวทีเดียว ตั้งแต่นโยบายต่างประเทศในด้านการสงคราม ที่เขายืนยันว่าการสู้รบในยูเครนและตะวันออกกลางจะต้องยุติในทันทีที่เขาขึ้นบริหารสหรัฐ ซึ่งก็สร้างความพึงพอใจแก่ชาวอเมริกัน ที่ต้องการเห็นรัฐบาลสหรัฐ เลิกทุ่มเม็ดเงินไปกับการสนับสนุนยูเครนและอิสราเอลในการทำสงคราม แล้วนำงบเหล่านั้นมาทำให้ชาวอเมริกันอยู่ดีกินดี ส่วนนโยบายในประเทศ เขาก็มีแผนการลดภาษีภาคธุรกิจ เพื่อให้ธุรกิจต่างๆเดินต่อไปได้ และเกิดการกระตุ้นให้มีการจ้างงาน ทรัมป์ยังประกาศจะทำให้สหรัฐเป็นเมืองหลวงแห่งเงินคริปโตโลก ลดภาวะเงินเฟ้อ ลดดอกเบี้ย ทำให้ราคาสินค้าในประเทศถูกลงอีกครั้ง และที่อยู่ในความสนใจก็นโยบายต่อผู้อพยพ เขาก็มีท่าทีแข็งกร้าวในการที่จะเนรเทศผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมาย อีกทั้งยังจะสร้างกำแพงกั้นแนวชายแดนเม็กซิโก ซึ่งจะมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากรัฐบาลเม็กซิโกด้วย